สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ ผมก็ยืนอยู่บริเวณริมถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ตรงข้ามกับเรือโบราณนะครับ ที่ตั้งอยู่ริมคลองช่องนนทรี ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สาม ตั้งแต่แยกถนนจันทน์นะครับ ไปจนถึงบริเวณใกล้ๆกับถนนสาทร ตอนนี้ผมขยับมาอยู่บริเวณแถวใกล้แยกถนนจันทน์ ก็จะเริ่มถ่ายตั้งแต่บริเวณนี้นะครับ ไปจนถึงช่วงเฟสที่สองใกล้แยกสาทร น้ำในคลองก็อาจจะดู ดำๆและดูต่ำๆนะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ทางกรุงเทพมหานครนะครับ ได้มีการพร่องน้ำตามคลองต่างๆ เพื่อรองรับน้ำฝน ก็มีการคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีปริมาณน้ำมากกว่าปีที่ผ่านมา โครงการก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรี ก็ได้แบ่งงานก่อสร้างออกเป็นสามระยะ สามสัญญาดังนี้ ระยะที่หนึ่ง ตั้งแต่ช่วงถนนสุรวงศ์จนถึงถนนสาทรระยะทาง แปดร้อย เมตร งานก่อสร้างตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เปิดใช้พื้นที่ ระยะที่สอง ช่วงถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด ระยะทาง สองร้อย เมตร ก็ก่อสร้างเสร็จแล้ว แล้วก็เปิดใช้พื้นที่แล้ว ระยะที่สามนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด จนถึงถนนจันทน์ ระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ตอนนี้อยู่ระหว่างงานก่อสร้างนะครับ ผมจะถ่ายในช่วงงานก่อสร้างในเฟสที่สามนะครับ ซึ่งยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง งานก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีเฟสที่สาม หลายคนก็บ่นนะครับว่างานก่อสร้างค่อนข้างล่าช้านะ ที่ผ่านมาทางผู้รับจ้างก่อสร้างก็แจ้งสาเหตุ เนื่องมาจากต้องเคลียร์พื้นที่โดยทำการรื้อย้ายสาธารณูปโภคออกจากแนวก่อสร้าง ก็จึงทำให้งานก่อสร้างไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนด ขณะนี้นะครับงานรื้อย้ายก็เสร็จสิ้นแล้วนะ งานก่อสร้างต่อไปนี้นะครับ ก็จะดำเนินงานก่อสร้างได้เร็วกว่าเดิม ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณแถวๆมหาวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ ในส่วนของต้นไม้ที่มีข่าวว่าได้รื้อถอนออกไป ทางกรุงเทพมหานครนะครับก็แจ้งว่ายังคงรักษาต้นไม้เดิมไว้ ก็มีเพียงต้นทองอุไรนะครับ ที่ได้นำไปปลูกยังจุดอื่น ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็ยังคงไว้เหมือนเดิม แล้วก็จะนำต้นไม้อื่นนะครับมาเพิ่มเติม สำหรับในส่วนพื้นทางเดินนะครับรูปแบบงานก่อสร้าง ก็จะมีการทำพื้นยื่นออกไปนะครับจากริมคลอง คือยื่นออกไปจากริมคลองเดิมประมาณ ห้าสิบเซนติเมตร ในส่วนทางเดินริมคลองจะมีความกว้างแตกต่างกันนะครับ ก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร หนึ่งจุดหกห้า เมตร แล้วก็กว้างสุดก็จะอยู่ที่ สาม เมตร โดยทางเดินคาดว่างานก่อสร้างจะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นก็จะเป็นงานปรับภูมิทัศน์ต้นไม้ระบบไฟฟ้าระบบความปลอดภัยและงานปรับปรุงผิวจราจรโดยรอบ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ บริเวณแถวๆป้ายหยุดรถ บี อาร์ ที สถานีเทคนิคกรุงเทพ สำหรับในงานก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สามก็จะเน้นงานก่อสร้างทางเดินเป็นหลักนะครับ ก็อาจจะไม่ตกแต่งพื้นที่ลานกิจกรรมอะไรกว้างใหญ่นะครับ ในเฟสนี้จะเน้น ทางเดินนะครับให้ประชาชนสัญจรหรือว่าเดินเล่นหรือออกกำลังกายได้มีความสะดวกสบาย ประชาชนจะได้มีพื้นที่ทางเดินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นที่ผ่านมานะครับทางเท้าริมคลองช่องนนทรีบริเวณนี้ประชาชนไม่สามารถใช้เดินตามแนวริมคลองได้เลยนะครับ และทางกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีการสร้างสะพานข้ามฝั่งนะเชื่อมถึงกันโดยให้คนเดินข้ามฝั่ง และรถเข็นวีลแชร์นะครับสามารถข้ามไปได้ก็ตรงบริเวณ บี อาร์ ที อาคารสงเคราะห์ ผมยืนอยู่บริเวณป้ายหยุดรถ บี อาร์ ที สถานีอาคารสงเคราะห์นะครับ ด้านขวา ก็มีการทำทางเชื่อมนะ รถเข็นวีลแชร์นะครับผ่านได้นะแล้วก็คนทั่วไปก็ ข้ามฝั่งถึงกันได้ โครงการก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สาม คาดการณ์กันว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตอนนี้ผมก็หันหลังกลับมานะครับ ด้านหน้ามองไกลๆก็จะเป็น ป้ายหยุดรถ บี อาร์ ที สถานีสาทร งานก่อสร้างนะครับตอนนี้ปูพื้นแล้วนะ ในส่วนด้าน ฝั่งขาออกนะครับ เริ่มปูพื้นแล้วก็มีปลูกต้นไม้ ด้านนี้จะเป็นต้นแบบเลยนะครับ จะสร้างให้เสร็จก่อนเลยนะ ตั้งแต่ช่วง แถวแถวเฟสที่สองนะครับบริเวณแถว นราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ดนะจนมาถึงใกล้ๆกับป้ายหยุดรถ อาคารสงเคราะห์นะครับของ บี อาร์ ที ในด้านฝั่งขาออกก็จะให้เสร็จก่อน ด้านขวาจะเป็นตัวอย่างงานก่อสร้างของสวนคลองนะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับตรงนี้จะให้เสร็จก่อน ก็มีปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ใหญ่ปลูกต้นไม้เล็กๆแล้วก็ปูพื้นทางเท้า ในส่วนทางเท้านะครับ นี่นะครับดูเป็นตัวอย่างนะ เสร็จแล้วจะเป็นทางเดินประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมขยับมาอยู่บริเวณแถวสะพานลอยนะครับตรงนี้จะอยู่ใกล้กับป้ายหยุดรถ บี อาร์ ที สาทร เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถ บี ที เอส นะครับสถานีช่องนนทรี ก็สามารถเดินทางเชื่อมต่อกันได้นะครับระหว่าง รถด่วนนะครับ บี อาร์ ที สถานีสาทรนะครับกับรถ บี ที เอส สถานีช่องนนทรี ตรงนี้เป็นงานก่อสร้างนะครับ ถ้าเรายืนอยู่ตรงสวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สองนะ ด้านขวาก็จะเป็นงานก่อสร้างที่ยังก่อสร้างอยู่นะครับ เตรียมที่จะปูพื้นทางเท้าส่วนด้านซ้ายเนี่ยนะครับจะเป็นฝั่งขาออกนะตอนนี้ปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กแล้วก็เริ่มปูพื้นทางเท้า ใกล้จะมาถึงเฟสที่สองแล้วนะครับ ด้านนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างงานก่อสร้างเลยนะ ตัวทางเดินนี้ก็จะมีราวกันตกด้วยนะครับมีราวกันตกติดตั้งนะ ก็จะยื่นมาจากแนวคลองเดิมนะครับประมาณห้าสิบเซน ก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับสวนคลองช่องนนทรีก็จะเสร็จทั้งหมดเลยก็ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากกัน ตอนนี้ก็คืบหน้าไปมากแล้วนะครับ
อันนี้ไปชมตอนจบแล้วกัน
หลังจากรื้อถอนสาธารณูปโภคไปแล้ว งานก็ไปได้เร็วขึ้น หากมีความคืบหน้านะครับสวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สามจะนำภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ